بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณีความจำเริญนะครับความ เมตตาจากอัลลอฮ์ได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้อยากจะนำเสนอเรื่องของสิทธิของมุสลิมต่อมุสลิมด้วยกัน ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ว่าฮักกุลมุสลิมอะลัลมุสลิมคอมซุน สิทธิของมุสลิม ที่จะต้องให้กับมุสลิมนั้นมีอยู่ห้าประการนะครับ ประการที่หนึ่งก็คือรอดดุสสลามนะครับรับสลาม รับสลามคืออะไรเวลามีใครมาให้สลามอัสสลามุอะลัยกุม นะครับ วาญิบที่เราจะต้องรับ วะอะลัยกุมุสสลาม เพราะนั้นเป็นที่ชัดเจนนะครับว่าฮุกกลมข้อตัดสินทางศาสนาสำหรับผู้ที่ให้สลาม เป็นสุนัตนะครับเป็นสุนัต เป็นสิ่งที่ควรกระทำทำแล้วได้บุญไม่ทำแล้วก็ไม่เกิดโทษอะไร อัสสลามุอะลัยกุมให้สลามคนนั้นคนนี้ ส่วนคนรับฮุกกลมเป็นวาญิบคือมีใครมาให้สลามกับเราเราก็ต้องวาญิบต้องรับ พอพูดถึงสลามความหมายของมันก็คือการขอความสุขสันติ ได้ประสบกับผู้นั้นผู้นี้ เห็นไหมนี่คือศาสนาอิสลามนะครับ เวลาที่เราพบกับใครศาสนาอิสลามส่งเสริมให้กับอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ ขอ ให้สลามขอความสันติจงเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับท่าน ผู้รับก็บอกว่าอะลัยกุมุสสลามท่านก็ขอมีความสันติเช่นเดียวกันนี่คือ สิทธิของมุสลิมต่อมุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่อยากจะให้พวกเราต้องฝึกฝนกับเยาวชนคนของเรา ในครอบครัวของเราลูกหลานของเรานะครับเวลาไปไหนเนี่ยบอกว่าไป บ้านโน้นซิเอาของไปให้หรืออะไรก็แล้วแต่พอเราไปถึงนี่อัสสลามุอะลัยกุมให้สลามกับเขา เขาก็รับแล้วก็พูดจาดีๆกับเขานะพูดจาไพเราะอะไรกับคน ที่เราให้ไปหา อันนี้ก็จะเป็นมารยาท เช่นเดียวกันนะครับนักเรียนไม่ว่าจะโรงเรียนใดก็ตาม นะครับสิ่งที่อยากจะฝึกไว้ก็คือเวลา ไปพบกับใครนะครับไปพบกับชาวบ้านไปพบกับคนอื่นก็ให้กล่าวอัสสลามุอะลัยกุมนะครับ เวลาจะกลับก็กล่าวอัสสลามุอะลัยกุมนะครับอันนี้มันก็จะเป็นการที่เอาอิสลามมาสู่การปฏิบัติ แม้กระทั่งที่บ้านนะครับตามสุนนะของท่านนบีก็คือว่า สิทธิของบ้านก็คือเวลากลับมาเนี่ย ก็ให้ให้สลามอัสสลามุอะลัยกุม นะครับขอความสันติสุขให้กับที่บ้านจะอยู่มีใครอยู่ใครไม่อยู่อะไรก็แล้วแต่ ก็จำเป็นต้องอ่ะสุนัตให้ทำการให้สลาม อีกประการหนึ่งนะครับเกี่ยวกับการสลามสมมติว่าเราจะไปหาใครเราอยากจะไปพบใคร เราก็พูดว่าอัสสลามุอะลัยกุมนะครับก็อยากจะให้เขาออกมา เกิดเขาอยู่ในบ้านนั่นแหละแต่เขาไม่ออกเขาก็เงียบอยู่อย่างนั้นนะครับ มีอยู่สองประเด็นนะครับหนึ่งไม่มีไม่มีคนอยู่ ไปถึงอัสสลามุอะลัยกุม เงียบ อัสสลามุอะลัยกุมเงียบอัสสลามุอะลัยกุมก็ยังเงียบอยู่นะครับ วาญิบตามหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตามคำสั่งของท่านนบีมุฮัมมัดบอกว่า ฟันยัรยะก็จงกลับนะครับก็ขอให้ท่านนั้นกลับนะ ถึงแม้ว่าจะมีคนอยู่แต่เขาไม่รับก็แสดงว่าเขาไม่ต้องการให้เข้าไปสิทธิของเราก็คือ ต้องกลับนะครับ เพราะฉะนั้นการให้สลามนี้นะครับสรุปว่ามันมีสิ่งดีๆมากมาย หะดีษของท่านรอซูลบอกว่าถ้าต้องการให้เกิดความรักในหมู่พวกเจ้าก็จงอิฟชุสสลามจงแพร่หลายจงกระจายจงส่งสลามไปทั่วๆนะครับและความประเสริฐก็จะเกิดขึ้นและความรักก็จะเกิดขึ้นกับพุทธอัสสลามุอะลัยกุม ความหมายนะครับก็คือขอความสุขให้เกิดกับท่าน บางครั้งเราไม่ค่อยอินกับความหมายนะครับแต่ถ้าเกิดเราอินกับความหมายก็หมายความว่าเวลาเจอแล้วมีคนเอาความสุขมาให้เราขอให้เรามีความสุขแน่นอนนะครับเราก็จะเป็นบุคคลซึ่งที่ มีความสุขนะครับที่ได้รับคำแบบนั้น เพราะฉะนั้นสุดท้ายนี้ก็ขอให้พวกเรานั้นได้ให้ความสำคัญการกล่าวสลามนะครับการกล่าวสลาม เป็นผู้ให้เป็นสุนัตผู้รับเป็นวาญิบนะครับก็ส่งเสริมให้พวกเราให้สลามซึ่งกันและกันวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์